ของขวัญที่เตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดดาราสาว เตรียมของขวัญให้แต่ไม่ทันได้ให้เพราะเลิกกันก่อน เชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักเขาคนนี้กันดีอย่างแน่นอนสำหรับนิกกี้ ณฉัตร เขาเป็นนักร้อง นักแสดง พิธีกรชาวไทย พี่ชายของเมาส์ อดีตนักร้องวง BOY ลูกชายคนกลางของคุณพ่อแต๊กวรเชษฐ์จันทพันธ์ จบการศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้เข้าวงการบันเทิงจากการประกวด LG Star Talent และก็ได้มีผลงานละครอีกมากมาย เขาได้มีชื่อเสียงจากงานพิธีกรเป็นพิธีกรในรายการ OIC ตามมาด้วยรายการรถโรงเรียน High School Reunion ล่าสุดเปิดของขวัญที่นิกกี้ ณฉัตรเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดก้อยแต่สุดท้าย เลิกก่อนนั่นก็คือกระเป๋าแบรนด์เนมหรูมูลค่ากว่า 200,000 บาท หลายๆคน ก็แอบเสียดายกันไม่น้อยหลังจากที่อดีตคู่รักดังนิกกี้ ณฉัตรจันทพันธ์กับก้อยอรัชพร โภคินภากรได้ตัดสินใจ ยุติความสัมพันธ์ที่คบหากันมานานกว่า 3 ปี โดยเหตุผลนั้นก็เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตที่พยายามปรับแล้วแต่ไม่ได้จริงๆ ไม่มีเรื่องของมือที่ 3 ทั้งสองยืนยันว่าเป็นการเลิกรากันที่ดีแถมยังมีน้องหมาไนล่าที่ทั้งคู่สลับกันดูแล เปิดของขวัญที่นิกกี้ ณฉัตรเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดก้อยแต่สุดท้ายเลิกก่อน ล่าสุด 7 เมษายน ช่อง YouTube นิกกี้ ณฉัตรได้พาไปทัวร์บ้านพจน์อานนท์ผู้กำกับชื่อดังพร้อมรื้อของแบรนด์เนมต่างๆ มาให้แฟนคลับได้ชมกันเพียบ แต่ช่วงหนึ่งของรายการ นิกกี้ก็ได้เผยของขวัญที่เตรียมไว้เซอร์ไพรส์ก้อย แต่ยังไม่ทันได้ให้เพราะเลิกกันไปก่อน นิกกี้ได้หยิบกระเป๋าแบรนด์เนมหรูของตัวเองมาอวดโดยบอกว่า ใบนี้มูลค่ากว่า 200,000 บาท พร้อมเล่าที่มากระเป๋าใบนี้ว่าตอนแรกเล็งไว้ว่าวันเกิดเขาอยากซื้อให้วันที่ 28 เมษายนนี้ เราเล็งไว้ไง ไม่ใช่เราไปสั่งมาแล้วของมันมาก่อน แต่ดูจากวี่แวว แล้วก็ใช้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวซื้อใหม่ให้เขาอีกอันนึง ตั้งใจอยู่แล้ว มีให้เขาอยู่แล้ว